ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
วงในเผยแต้วเป็นคนบอกเลิกต้นระหองระแหงกันมาหลายครั้งทำเอาแฟนคลับเสียดายกับคู่นี้ไปตามๆกันสำหรับแต้วณฐพรและต้นอาร์ตซึ่งสาวแต้วได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มต้นเป็นที่เรียบร้อยปิดฉากรักมาราธอนที่ยาวนานถึง 14 ปียืนยันว่าจบกันด้วยดียังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันยังเป็นเหมือนคนในครอบครัว ล่าสุดได้มีรายการนำเสนอถึงประเด็นนี้โดยแหล่งข่าววงในซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของทั้งคู่เผยว่าแต้วต้น ระหองระแหงกันมาหลายครั้งเพราะต่างฝ่ายต่างมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันโดยฝ่ายหญิงทำงานในวงการบันเทิงเป็นนางเอกขาขึ้นไม่ค่อยมีเวลาในขณะที่ฝ่ายชายก็ทำงานนอกวงการก่อนช่วงหลังจะผันตัวเองมาเป็นดีเจแต่ก็มีการปรับความเข้าใจและประคับประคองความรักมาโดยตลอดจนคบหากันมาได้นานถึง 14 ปี โดยการเลิกราในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของสาวแต้วที่เป็นฝ่ายบอกเลิกฝ่ายชายเพราะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนาไปในทิศทางใดมาพักใหญ่ส่วนทางกับกลุ่มเพื่อนในกลุ่มที่มีแผนแต่งงานหรือเพื่อนบางคนเริ่มมีทายาทกันแล้วอีกทั้งความนิ่งและพฤติกรรมของฝ่ายชายยิ่งทำให้ความรักจืดจางลง ส่วนประเด็นที่ว่ามีมือที่สามมาเกี่ยวข้องหรือเปล่านั้นตอนนี้มีหนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดังมาขายขนมจีบถึง3คนแต่สาวแต้วยังไม่ได้ตัดสินใจกับใคร แต่การเลิกกันคงไม่เกี่ยวกับมือที่3อย่างแน่นอนซึ่งสาเหตุที่สาวแต้วออกมาประกาศผ่านสื่อในสังกัดตัวเองถึงการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีเพราะเป็นช่วงที่ห่างกับหนุ่มต้นมาราวๆ1 เดือนแหล่งข่าวยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงความเป็นเพื่อนที่ดีและเข้าใจความต้องการของกันและกัน